นี่ ต้องเฮ็ดหม้อจังซี่ต้องทำหม้ออย่างนี้ค่ะ ถึงจะอร่อย หม้อไฟฟ้า ยังไม่อร่อยเท่า นะคะ นี่อร่อยอร่อยอร่อย นี่ ใส่ใบมังลักลงไป หม้อใหญ่ๆนี่แหละ หม้อใหญ่ๆเลย หน้านี้ต้องกินแกงหน่อไม้ค่ะ ใครก็แกงหน่อไม้ แต่สูตรใครก็สูตรมันค่ะ นี่ แต่สูตรนี้ขอบอกนะคะ อร่อย นี่ แบบนี้ค่ะ อร่อย นี่ มีแต่หมูไก่ ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย โอ้ย